น่าเชื่อก็ต้องเชื่อครับ
ว่าไงครับ
ผมเลอะวันเกิดใคร
เขาเมาเขาบอกกัน
อ๋อ ลืมเพลงตัวเองนิดหน่อยครับเพราะไม่ได้ร้องนานมาก
เห็นกูขึ้นไงนะหน่อย
โอ้อันนี้หนึ่งผลงานเพลงใหม่เหรอครับที่จะมาร้อง
ไม่ อันไหนครับอ๋อเก่าๆแล้วครับ
เอาเก่าแล้ว
ครับ
เดี๋ยว ผมก็ตอนนี้ก็ ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วเพราะว่า สติผมไปอยู่กับเพลงเสียอาการเมื่อกี้แล้วครับ
อย่าไปซีหลอดอย่าไปซีหลอด
ซีเรียสครับ โอ้โหมีตึกสูงมีแสงไฟมองจากไหน คนละเพลงว่ะ ตอนนี้เพลงนี้ร้องว่าไงครับตอนนี้เพลงนี้ร้องว่าไงครับตอนนี้เพลงนี้ร้องว่าไงครับ ถ้าผิดข้างครับ